น้องตื่นขึ้นมาค่ะมือค่ะคว้าหาโทรศัพท์อย่างเดียว นะคะคว้าหาโทรศัพท์อย่างเดียว ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายพี่น้อง นี่ก็คือการออกกำลังกายเช้าๆเนาะค่ะเนาะออกกำลังกายกันดีกว่าพี่น้อง จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมา บ่ได้อิหยังดอก มื้อนี้ก็บ่ได้หยังดอกค่ะตื่นขึ้นมาสายๆตื่นขึ้นมาช่วงหกโมง หกโมงเนาะค่ะตื่นมาหกโมงก็ออกกำลังกายเลยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องจำเป็นต้องไปเอาตามที่เขาเต้นอาราบิก เพราะว่าเราทำไม่ได้ เราไม่ได้ดู เฮ็ดจังซี่ก็คือการออกกำลังกายค่ะ นะคะยืดแข้งยืดขา เต้นไปเรื่อยๆเต้นไม่มีเพลงเต้นได้ดอกค่ะ นี่ก็คือการออกกำลังกาย วันๆทำแต่งานแต่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย มันก็ออกกำลังกายพื้นบ้านของเราค่ะ นะคะออกกำลังกายพื้นบ้านของเราเนี่ย เพราะว่า หาหางานหาคลิป หาคลิปส่งเพื่อนพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้กับซ้ำนี้ก็อย่างหนึ่งนะคะเนาะออกกำลังกาย ทำได้ทุกอย่างนะคะยืดเส้นยืดสาย จังหวะบ้านๆค่ะจังหวะบ้านๆที่เฮาเฮ็ดได้ เฮ็ดไปเลยค่ะออกกำลังกายทำยังไงก็ได้ คือการออกกำลังกายค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาอันดับแรก ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันตอนเช้า เราก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปเลยค่ะออกกำลังกายทำยังไงก็ได้ คือการออกกำลังกายค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาอันดับแรก ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันตอนเช้า เราก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เราไม่ได้ดู เฮ็ดจังซี่ก็คือการออกกำลังกายค่ะ นะคะยืดแข้งยืดขา เต้นไปเรื่อยๆเต้นไม่มีเพลงเต้นได้ดอกค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง แขนแกว่งขาค่ะ เป็นการออกกำลังกายทั้งนั้นแหละค่ะ ทีนี้เหงื่อเขาออก เหงื่อออกแล้วเราก็จะ ตื่นเช้าขึ้นมาอันดับแรก ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันตอนเช้า เราก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ทำได้ทุกอย่างค่ะ เราไม่ได้ดู เฮ็ดจังซี่ก็คือการออกกำลังกายค่ะ นะคะยืดแข้งยืดขา เต้นไปเรื่อยๆเต้นไม่มีเพลง เต้นได้ดอกค่ะพ่อตื่นเช้าขึ้นมาอันดับแรก ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันตอนเช้า เราก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะไปค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้หยังเนาะค่ะตื่นขึ้นมาสายๆตื่นขึ้นมาช่วงหกโมง หกโมงเนาะค่ะตื่นมาหกโมงก็ออกกำลังกายเลยเนาะค่ะเนาะ กำลังกายก็จะดีนะคะร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะเนาะ เฮ็ดได้ทุกอย่างนะคะเด้อพี่น้อง นะคะ นี่ก็แม่ค่ะออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ การออกกำลังกาย ทำให้เรา อย่างหนึ่งนะคะเนาะออกกำลังกาย ทำได้ทุกอย่างนะคะยืดเส้นยืดสาย จังหวะบ้านๆค่ะจังหวะบ้านๆที่เฮาเฮ็ดได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้องมาวันนี้ คุณเพียรจะพาออกกำลังกายจ้าออกกำลังกายต่ออย่างหนึ่งนะคะเนาะออกกำลังกาย ทำได้ทุกอย่างนะคะยืดเส้นยืดสาย จังหวะบ้านๆค่ะจังหวะบ้านๆที่เฮาเฮ็ดได้ เนี่ยนะคะ วันๆทำแต่งานแต่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เราก็ออกกำลังกายพื้นบ้านของเราค่ะ นะคะออกกำลังกายพื้นบ้านของเรา บ่ต้องจำเป็นต้องไปเอาตามที่เขาเต้นอาราบิก เพราะว่าเราทำไม่ได้ วันๆทำแต่งานแต่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เราก็ออกกำลังกายพื้นบ้านของเราค่ะ นะคะออกกำลังกายพื้นบ้านของเรา มื้อนี้ก็บ่ได้หยังเนาะค่ะตื่นขึ้นมาสายๆตื่นขึ้นมาช่วงหกโมง หกโมงเนาะค่ะตื่นมาหกโมงก็ออกกำลังกายเลยเนาะค่ะเนาะ ทำให้ได้ทุกวันนะคะ การออกกำลังกาย มื้อนี้ก็บ่ได้หยังเนาะค่ะตื่นขึ้นมาสายๆตื่นขึ้นมาช่วงหกโมง หกโมงเนาะค่ะตื่นมาหกโมงก็ออกกำลังกายเลยเนาะค่ะเนาะน้องตื่นขึ้นมาค่ะมือค่ะ คว้าหาโทรศัพท์อย่างเดียว นะคะคว้าหาโทรศัพท์อย่างเดียว ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายพี่น้อง ออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายจ้า ทำไปเลยค่ะการออกกำลังกาย แกว่งแขนแกว่งขาค่ะ เป็นการออกกำลังกายทั้งนั้นแหละค่ะ เห็นเหงื่อเขาออก เหงื่อออกแล้วเราก็จะเนี่ยนะคะ บ่ต้องจำเป็นต้องไปเอาตามที่เขาเต้นอาราบิก เพราะว่าเราทำไม่ได้ บ่ต้องจำเป็นต้องไปเอาตามที่เขาเต้นอาราบิก เพราะว่าเราทำไม่ได้เนี่ยนะคะ ตามบ้านบ้านพื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะ ทำไปเลยค่ะอันไหนที่จะเป็นการออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เราก็ทำไปได้ค่ะ เราไม่ได้ดู เฮ็ดจังซี่ก็คือการออกกำลังกายค่ะ นะคะยืดแข้งยืดขา เต้นไปเรื่อยๆเต้นไม่มีเพลงเต้นได้ดอกค่ะเนี่ยนะคะ ทำให้ได้ทุกวันนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยนะคะ อย่างหนึ่งนะคะเนาะออกกำลังกาย ทำได้ทุกอย่างนะคะยืดเส้นยืดสาย จังหวะบ้านๆค่ะจังหวะบ้านๆที่เฮาเฮ็ดได้ ทำให้ได้ทุกวันนะคะ การออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะเนาะออกกำลังกาย ทำได้ทุกอย่างนะคะยืดเส้นยืดสาย จังหวะบ้านๆค่ะจังหวะบ้านๆที่เฮาเฮ็ดได้ ตามบ้านๆพื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะ ทำไปเลยค่ะอันไหนที่จะเป็นการออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เราก็ทำไปได้ค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะออกกำลังกายกันดีกว่าพี่น้อง จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมา บ่ได้อีหยังดอกน้องตื่นเช้าขึ้นมาอันดับแรก ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันตอนเช้า เราก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ต้องจำเป็นต้องไปเอาตามที่เขาเต้นอาราบิก เพราะว่าเราทำไม่ได้ ไปค่ะ ทำให้ได้ทุกวันนะคะ การออกกำลังกาย ทำให้ได้ทุกวันนะคะ การออกกำลังกาย ทำให้ได้ทุกวันนะคะ การออกกำลังกายไปค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้องมาวันนี้คุณเพียรจะพาออกกำลังกายจ้าออกกำลังกายตอนแขนแกว่งขาค่ะ เป็นการออกกำลังกายทั้งนั้นแหละค่ะ ทีนี้เหงื่อเขาออก เหงื่อออกแล้วเราก็จะ ทำได้ทุกอย่างค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้องมาวันนี้คุณเพียรจะพาออกกำลังกายจ้าออกกำลังกายตอน ทำให้ได้ทุกวันนะคะ การออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะเนาะออกกำลังกาย ทำได้ทุกอย่างนะคะยืดเส้นยืดสาย จังหวะบ้านๆค่ะจังหวะบ้านๆที่เฮาเฮ็ดได้ วันๆทำแต่งานแต่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เราก็ออกกำลังกายพื้นบ้านของเราค่ะ นะคะออกกำลังกายพื้นบ้านของเราไหมค่ะ ทำไปเลยค่ะการออกกำลังกาย กว่าอย่างหนึ่งนะคะเนาะออกกำลังกาย